สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 26 วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2568เนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นลาวพัฒนาแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับครับ มีแนวทางครับเป็นแนวทางครับ แนวทางลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 26แล้วครับ ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามพร้อมครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับเป็นตัวเลขของลาวครับบ่ว่าลาวว่าไทยครับ รัฐบาลไทยก็มีครับ มีให้เบิ่งเป็นประจำล่ะครับ จันทร์พุธศุกร์เนาะครับเนาะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ครับ วันพฤหัส กับวันอังคารก็บ่ได้ออก มื้อเว้นมื้อล่ะครับ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมักครับ ผู้บ่มักก็ผ่านครับ ครับของเจใหญ่เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ มาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเจใหญ่ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปครับ บ่มาจักตัวครับหลุด ก็สำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้ว เป็น25 25 25 2597 97เนาะครับเนาะครับ25นี่เป็นเลขล่างครับ เลขล่างก็คือ25ครับ กับ ทั้งเก๋ใหญ่เพิ่นให้มากะลูดไปที่1กับ4แหละครับกลมเด่น4เนาะครับเนาะครับ โอว่าบ่มากก็มา5ตัวหนึ่งอยู่ครับ1 4 5 6 1 4 5 6 1 4 5 6ก็มาหาตัวหนึ่งอยู่ครับเลขวินของเพิ่นครับ41แหละครับเพิ่นจับคู่มากครับมี41 49 47ครับ10 11 15ครับมันเป็น25ครับ หลุดแต้มหนึ่งนะครับเนาะ ครับสันมา2นี่ครับถือว่าโอเคอยู่24 25ไปจังซั่นครับ579ครับ579มันออก97ครับ579 456ครับอันนี้เป็นตัวเลข3ตัวครับ3ตัว ครับชุดนี้ก็หลุดไปครับ งวดที่แล้วของเก๋ใหญ่เขาบ่เนาะครับ ของเก๋ใหญ่งวดที่แล้ว ครับนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับนี่งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วก็หลุดไปครับ ครับ ตัวเลข ที่ออกนะครับ2597 25ครับอันนั้นเป็นตัวเลข ที่ผ่านไปครับ เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับ ครับเอาสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ มีเข้ามีหลุดครับเป็นเลขสูตรครับเลขสูตรของเพิ่น เลขสูตรเลขคำนวณครับ ผู้ละบาท2 บาทครับพอได้ค่าข้าวต้มขนมเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ติดตามครับผู้ติดตามก็สิฮู้ว่าเจ๊ใหญ่เพิ่นแนวทางของเพิ่นไปจังใดครับ ครับเป็นลาวพัฒนาของเจ๊ใหญ่นะครับเด้อครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาประจำวัน จันทร์ วันจันทร์ที่26 พฤษภาคม พ.ศ. 2568ครับ ตัวเลข รูด เลขวิ่งเลขรูดครับเจ๊ใหญ่รูดไปที่1กับ5ครับ1และ5ครับ1และ5ครับอันนี้เป็นตัวรูดเลขวิ่งเลขรูดครับมัก1กระจับ1ครับ มัก5ก็ว่า5เนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับเลข วินครับเลขวิน เลขวิน 1 1 3 2 4ครับอันนี้เป็นเลขวิน1 3 2 4นี่ครับเอาไปวินเด้อครับเด้อครับ เอาไปวินเอาไปวิน ครับ จับคู่ครับจับคู่ เลขจับคู่6คู่ โอ้เลขงามอยู่ครับ เลขงาม51ครับ51 54 54ตัวนี้เพิ่นบ่ได้จับ มาให้แล้วครับเด้อ5เพิ่นบ่ฮอด5 57 57ครับอันนี้เป็นเลข2ตัวครับเลขจับคู่เพิ่นให้ครับมาครับ เลขจับคู่ก็มี2 5 1 5 5 4 5 7 1 7นะครับ1 7 1 7 1 7 1 2 17 12ตัวสุดท้ายเป็น10ครับ เลข10บ่ออกโดนแล้วเด้อครับเด้อครับ10นี่ครับ1001ครับกลับเอาครับไปกลับเอาอันนี้เป็นเลข2ตัวครับเลข2ตัวบนล่างครับ เลข2ตัวบนล่างนะครับเด้อครับ ครับไปต่อนะครับเนาะครับเลข2ตัวบนล่างครับ ครับ3ตัว3ตัวก็มี2หางครับ1 0 2อันนี้3ตัว2 5 5 2 6ครับ5 2 6 5 2 6ครับ ครับนี่เป็นตัวเลข เมื่อหันกับว่าคอยอยากสัตว์ครับก็สิชัดแล้วนะครับเนาะตอนนี้ครับ เอา ของเกใหญ่ครับเป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับเกใหญ่นะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณคือกันนะครับ บ่มีฝันครับ เมืองทองครับ เกใหญ่เมืองทองครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้นำครับ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ1แชร์ก็มีความหมายเนาะครับเนาะสำหรับทางช่อง ครับ ได้มีตัวเลขสวยๆงามๆเอามาตอนมาฝากครับ เป็นตัวเลขลาวครับบ่ว่าลาวว่าไทยครับกดติดตามไว้ครับ ไทยงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นส่งมาอยู่ครับ เพิ่นสิให้ตัวเลขไทยมาอยู่ครับ ครับเอาลาวไปก่อนครับ ดูดลาวไปก่อนนะครับเนาะดุนลาวไปก่อน ไทยก็อีกหลายมืออยู่ครับ ครับสำหรับเลขเก่งของเพิ่นครับวิ่งลูดอันนี้เลขวิน เลขวิน เก่งไปที่5ครับ5ก็สิเป็นตัวรองกันหนึ่งเนาะครับเนาะครับ51ตัวเก่ง ครับ17 17เป็นตัวรอง17เป็นตัวรอง ก็อย่าลืมครับ โอ้ชุดนี้เป็นกันเบิ้ลมานะครับอีกตัวหนึ่งครับ กันเบิ้ลมาครับ เลขเบิ้ล กันเบิ้ล กันเบิ้ลครับ เป็นเลข 77แหละครับ เลข 77ครับ ก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ครับ ตัวสำคัญของเพิ่นครับ พิเศษ เลข 77นะครับเด้อครับ 77สวยๆงามๆครับก็บ่หลายๆตัวละครับ ถือว่า 77นี่ครับถือว่าเป็นเลข เป่าครับเลขเป่าเลขเบิ้ลครับ กันเบิ้ลครับ ครับสำหรับตัวเลขของ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมักครับ ผู้เพิ่นคัดกับผ่านนะครับเนาะครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้ FC โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ